อันเนี้ยนะครับก็ เป็นตัว <coughs> เราจะมากันพูดถึงเรื่องว่าพลรถเนาะ คืออย่างนี้มันจะมีปัญหาสำหรับบางคนที่ พบว่าเล่นในการรบไปแล้ว ค่าประสบการณ์ไม่เข้าตัวรถ ตอนนี้ค่าประสบการณ์นะครับผม อธิบายเรื่องของทรัพยากรก่อนคือ ทรัพยากรโดยรวมนะครับผมที่เป็นเหมือนของส่วนกลางอยู่ทางมุมขวาบนนะครับเนาะก็ไล่ไปเนาะเป็นเราของเราส่วนบุคคล เอ่อพันธบัตรนะครับผมทอง เครดิตหรือว่า silver นะครับผมแล้วก็จะเป็นตัว ค่าประสบการณ์อิสระ ส่วนค่าประสบการณ์ของที่สะสมอยู่ในตัวรถ นะครับผมก็จะเป็นอยู่ตรงกลางจอด้านบนนะครับอยู่ใต้ชื่อรถอีกทีหนึ่งก็อย่างที่เห็นนะครับผมเป็นดาวสี อ่าตอนนี้ครับผมมันจะเป็นดาวสี คือเป็นดาวคล้ายๆว่าเหมือนเป็นดาวสีทองอะแต่เป็นดาวสีทองแบบไม่เต็มดวง ก็คือเป็น สำหรับค่าประกันชั้นยอด ทีนี้เราไปดูของตัวรถคันที่สมมุติว่าถ้าเราไปดูตัวรถที่เอ้ยเรายังเก็บไม่ครบล่ะอ่ะดูกันเนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวเหมือนดาวสีเงินแต่เอาจริงๆอะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีเงินหรือสีทองถ้าเป็นค่าประสบการณ์ประจำรถให้คิดว่าเหมือนเดียวกันเพียงแต่ว่าไอ้ที่เป็นสีทองแต่แบบไม่เต็มดวงเนี่ยหรือที่เป็นเขาเรียกว่าค่าประสบการณ์ประจำรถถังชั้นยอดคือรถถังที่วิจัยชิ้นส่วนทุกชิ้นส่วนหรือในกรณีของรถถังที่เป็นรถพรีเมียมเนี่ยนะครับ ที่ ไม่มีชิ้นส่วนวิจัยเนี่ย มันจะอยู่ในสถานะสถานะชั้นยอดอยู่แล้ว ตรงเนี้ยให้เราเข้าใจตรงนี้ก่อนว่า ค่าประสบการณ์รถถังชั้นยอด จะเอาไปแลกเป็นค่าประสบการณ์อิสระได้โดยใช้ทอง ปกติจะอยู่ที่หนึ่งต่อยี่สิบห้านะครับผมเนี่ยหนึ่งต่อยี่สิบห้า แต่ในช่วงกิจกรรมพิเศษก็จะอยู่ที่ แล้วแต่เนาะอาจจะเป็นสามสิบหรือสี่สิบหรือห้าสิบอันนี้แล้วแต่ ทีนี้ บางคนสงสัยว่าพอเล่นๆไปครับทำไมผมถึง ไม่ได้ค่าประสบการณ์ล่ะ อันดับแรกครับผม ระบบนี้มีมานานแล้วก็คือระบบเร่งฝึกพลรถ ระบบเร่งฝึกพลรถเนี่ยคืออะไรปกติแล้วเนี่ยครับผมเวลาคุณเล่น ไปเรื่อยๆเนี่ย ในกรณีที่พลรถเนี่ย บาดเจ็บ เนาะแล้วจบเก็บการรบก่อน แล้วคุณไม่ได้ใช้พวกชุดปฐมพยาบาลรักษาไปอะไรเงี้ยครับ พลรถคุณจะได้ค่าประสบการณ์น้อยลง เนาะตามสัดส่วนแต่ว่า หรือว่าบางครั้งเนี่ยมันจะมีบางความสามารถอะครับผมเช่นความสามารถของถ้าเป็นของผบ.นะครับผมจะเปิดให้ดูนะ ถ้าเป็นของผบ.นะครับมันจะมีความสามารถอาจารย์ครับที่จะช่วย เพิ่มจำนวนค่าค่าประสบการณ์ที่ พลรถคนอื่นนะครับผม จะได้รับแต่ตอนนี้มันใช้คำว่าสมาชิกพลรถถังทุกคน เนาะดังนั้นผมอนุมานว่าทุกจริงทุกคนก็จะได้เพิ่มเหมือนเสมอกันแล้ว แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเงื่อนไขจริงๆอ่ะมันหมายถึงว่าสมาชิกรถถังพลรถถังทุกคนหมายถึงว่าคนอื่นที่นอกเหนือจากผบ.หรือเปล่า แต่อันนั้นเราไว้ว่ากันก่อนอันนี้เราค่อยไปพูดกันแต่ว่า ด้วยด้วยปัจจัยหลายอย่างครับมันมี มีความเป็นไปได้เนาะที่ เขาเรียกว่าค่าประสบการณ์จะมีพลรถคนใดคนหนึ่งเนี่ย ที่ ได้ค่าประสบการณ์ได้ค่าประสบการณ์น้อยกว่าชาวบ้านเขา มันจะเป็นคนที่รั้งท้าย ดังนั้นระบบนี้จะช่วยเสริมให้ก็คือตรงนี้ครับเร่งการฝึกพลรถ นะครับผมก็จะเป็นการเร่งฝึกพลรถโดยการโอนค่าประสบการณ์การรบ ที่ได้ที่ได้จากการรบถัดไปนะครับผมหลังจากเรากดแล้วการรบถัดไปเนี่ยถัดไปเนี่ย ก็จะถูกส่งเข้ามาให้พลรถคนที่มีค่าประสบการณ์น้อยที่สุดทันที ดังนั้นตรงนี้หมายถึงว่าแทนที่คุณจะได้มีสะสมอยู่ตรงด้านบนเหมือนที่เกิดเนี่ยอย่างถ้าเกิดสมมุติเรา โชว์ให้ตรงนี้เนาะ โชว์กับเมาส์แล้วกัน เนี่ยครับ แทนที่จะสะสมเป็นตรงนี้ถูกไหมที่เมาส์ชี้อยู่เนี่ยครับที่เป็นรูปมือชี้อยู่เนี่ย มันจะเข้าพลรถเลยทันที อย่างกรณีนี้มันก็จะเข้าพลรถ ผมคิดว่ามันน่าจะเข้าพลรถเนี่ยหนึ่งในสามคนเนี้ยนะครับผม ประมาณนี้เนี่ยถ้าเกิดผมเปิดใช้ ปึ้ง ก็ เนี่ยครับมันก็จะบอกว่าเนี่ยคนเนี้ยจะเป็นคนที่ได้รับ แต่ถ้าผมปิดไป มันก็จะไม่เข้าดังนั้นปุ่มมัน คือพลรถอะมันเมื่อก่อนครับผมมันอยู่ตรงด้านบนของพลรถตรงตอนนี้เขาก็ปรับมาแค่อยู่ด้านซ้ายของพลรถแค่นั้นเอง ส่วนปุ่มถัดไปนะครับผมก็จะเป็นปุ่มการฝึกรถถังพลรถถังเข้มข้นอันนี้จะเป็นสิทธิประโยชน์ของ ดับเบิลยู โอ ที Plus นะครับก็ มันจะส่ง วี เอ็กซ์ พี ให้พลรถถังทุกคนเลยนะครับผม ทุกๆห้านาทีให้สี่สิบหน่วย แต่ว่าเลือกได้แค่รถคันเดียวอะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้นใครที่พบปัญหาว่าถ้าเล่นเล่นมาแล้วหมวดไหนก็ตามค่าประสบการณ์ไม่เข้าตัวรถไม่ต้องตกใจ แสดงว่าคุณลืมปิดตัวนี้นะครับให้กดตรงนี้เนาะ หมายถึงว่าถ้าเกิดมันขึ้นสัญลักษณ์มันจะเป็นเนี่ยครับผมมันจะขึ้นเป็นตัว อ่าไม่ได้ว่าเป็นขึ้นเป็นแบบว่าแบบปิดเนาะ เป็นมืดไปมันจะเป็นสว่างขึ้นมาการเปิดคือสว่างนะครับการปิดคือ จะปิดมืดไป ดังนั้นลองเช็คตรงนี้ก่อนนะครับผมลองกดเปิดปิดอะไรงี้ก่อน มันก็พอปิดไปแล้วเนี่ยเป็นเป็นมืดไปอย่างเงี้ยมันก็จะ เป็นการปิดใช้งานแล้วก็ค่าประสบการณ์ก็จะ สะสมเข้ารถถังเหมือนเดิมนะครับตามนี้ครับ